มีปัญหาเราค่อยเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันทำมาดีมากเลยเนี่ย เขาหดมาดีมากเลยนะ
อันนี้เป็นมิก ห้าร้อย ไอ นะคะ
ดู
ทำไปทั่วเลยช่างอะไร
งานออกมาดี พวกนี้
อย่าไปทั่วเดี๋ยว
ห้าเมตรห้าเมตร
ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง
เนี่ยใส่ผ้าหดมาอย่างดีมัน มันก็โอเค
อันนี้สายยาวห้าเมตรนะคะ
สายตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นห้าร้อย ห้าร้อย จะเอายาวกี่เมตร
ค่ะ
สามเมตร
ยาวสายสามเมตรแต่ว่าเอาขนาดห้าร้อย
ใช่
อ่ะพี่สมคิดลอง test ดูดิ
ราคานี้หาไม่ได้แล้ว เพราะว่าผม
เป็นมิกห้าร้อยไอ
มามองอย่างนั้นอ่ะ
นะคะยี่ห้อโฟตอน
จำหน้าไม่ได้บอก
เจลองเชื่อมดูสิเจ
เจไม่กล้าเชื่อมไฟแรงขนาดนั้นหรอก แต่หน้ากาก
ใส่ใส่หน้ากากด้วยนะคะใส่หน้ากากด้วย
เอาให้ถือเอา ใจสปอร์ตขึ้นได้
เอาล็อกเอาออกไปไกล
รู้ไหม
ไปนู่นเลยนู่นนู่นนู่นดู เฮ้ยเจเอานิ่มๆหน่อยได้ไหม เอาแบบนิ่มๆหน่อยสิ รู้ป่ะให้
เดี๋ยวผมจัดการให้นะ
ไฟอยู่นะประมาณนี้นะคะ กระแสเชื่อม
ต้องให้มองไม่ส่งให้
ไปสามร้อย
งานสวยค่ะงานดีค่ะ เก็บรายละเอียดดีมากเลยนะคะ
แกเชื่อมเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ